DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า Presented by สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
เราจะสร้าง branding ด้วย character หรือมาสคอตได้อย่างไร ฟังตัวอย่างความสำเร็จจากมาสคอตชื่อดังนะครับที่ใครเห็นหน้าก็ต่างจดจำได้ทันที ติดตามเรื่องราวใน DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้ากับผมนะครับหม่อมหลวงภาสกรอาภากร นักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการพิเศษครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ ถ้าหากใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ก็ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะฮะ เพราะวันนี้ผมจะพาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องมือการทำการตลาดนะครับ ที่หลายแบรนด์เลือกใช้กันนะครับ แล้วก็เป็นกลยุทธ์ที่ประสบความสำเร็จมาอย่างดีนะครับ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ กลยุทธ์นั้นก็คือการสร้างแบรนด์ด้วย character หรือว่ามาสคอตนั่นเองนะครับ ลองคุณผู้ฟังลองมานึกภาพนะครับ เจ้าหมีสีดำนะครับ ชื่อคูมามงนะครับ เรียกว่าเป็นหมีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นนี่เขาเก่งเรื่องของการทำเรื่องการ์ตูน character อยู่แล้วนะครับ เจ้าหมีตัวนี้มันจะมีจุดแดงๆนะครับ ที่แต้มอยู่ตรงแก้มนะครับ ทุกคนก็น่าจะจดจำได้นะครับ ด้วยความที่เขามี character ที่เป็นมิตรนะครับ อารมณ์ดีนะครับ แล้วก็เขาทำหน้าที่เป็นตัวแทนด้านการทูตการท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดบนเกาะคิวชูนะครับ ซึ่งเจ้าหมีคุมะมงเนี่ยนะครับ ก็เป็นหมีเพศผู้นะฮะ มีอาชีพด้วยก็คือเป็นรับราชการนะครับ เขามีพ่อแม่เป็นครอบครัวหมีนะครับ อยู่ด้วยกัน ก็มันมีวันเกิดของมันด้วยนะครับ แล้วก็มันมีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ธุรกิจต่างๆของเมืองอย่างชัดเจนเลยนะครับ เรียกว่าตัว character ตัวนี้สามารถสร้างมูลค่าให้กับเมืองได้เป็นอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เจ้าหมีตัวนี้เรียกว่าปัจจุบันเป็น character ที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้วนะครับ หรือว่าอีก character หนึ่งนะครับ ลุงหนวด รู้จักกันไหมครับ ก็ลุงหนวดเนี่ยเป็น character ที่เป็นตัวแทนของร้านสลัดนะครับ ที่ชื่อว่าโจรสลัดนะครับ ก็เป็นแบรนด์ร้านสลัดสัญชาติไทยนี่แหละครับ ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ ด้วยเรื่องของคุณภาพของอาหารก็ดีนะครับ แล้วก็ยังมีการเลือกใช้ตัว character ลุงโจรเนี่ยนะครับ มาเป็นตัวแทนของร้านนะครับ ช่วยในเรื่องของการสื่อสารนะครับ เล่าเรื่องราวข้อมูลดีๆนะครับ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ เรียกว่ามีการปฏิสัมพันธ์นะครับ ทั้งในรูปแบบออนไลน์นะครับ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ในทางหน้าร้านด้วยนะครับ กับลูกค้าอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับ จากตัวอย่างที่ผมเล่าให้ฟังข้างต้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีอยู่หลายแบรนด์นะครับ ที่เลือกเรื่องราวของ character นะครับ หรือมาสคอตเนี่ยมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนหรือเป็นสัญลักษณ์นะครับ ให้กับแบรนด์มากกว่าการเลือกใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นตัวตนนะที่เป็นบุคคลจริงๆนะครับ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จนะครับไม่จริงๆแล้วไม่ใช่เพียงการใช้เครื่องมือที่เป็น functional เท่านั้นนะครับแต่ยังต้องมีการผสมผสานเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกนะครับ emotional เข้าไปเพิ่มด้วยนะครับเพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความผูกพันนะครับมีความผูกพันด้านอารมณ์กับแบรนด์ด้วยนะครับด้วยเหตุนี้เองนะครับเครื่องมือต่างๆที่เข้ามาเป็นตัวช่วยในการสร้างความผูกพันด้านอารมณ์นั้นนะจึงเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญนะครับคือถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยอยากจะเลือกใช้เครื่องมือนี้แล้วก็เรียกว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จสูงทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับเรื่องของ Character Marketing ในเบื้องต้นกันก่อนดีกว่านะครับว่าการทำตลาดประเภทนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วเปรียบเสมือนทิศทางนะครับที่จะทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยมีภาพ Character แบรนด์ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับก็จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดที่ประกอบด้วย เรื่องสำคัญอยู่สามด้านนะครับเรื่องแรกก็คือการมีตัวตนอยู่จริงนะฮะเรื่องที่สองเรื่องของการมีคุณภาพนะครับและเรื่องที่สามก็คือเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์นะครับกับลูกค้านะครับ กับผู้ที่ติดตามบนโลกในความเป็นจริงด้วยนะครับหรือจะเป็นโลกของทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะต้องมีการ interaction ผ่านช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับหรือการทำตลาดแบบ on ground ด้วยนะครับเรียกว่าก็ต้องทำควบคู่กันไปนะครับถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ การทำ Character Marketing นะครับจะทำให้เป้าหมายของแบรนด์ในเรื่องของการสร้าง awareness แล้วก็การมีส่วนร่วมเนี่ยสำเร็จได้จริงมากขึ้นนะครับโดยหนึ่งในเครื่องมือที่เป็นเหมือนพี่น้องกันเลยนะครับก็คือเครื่องมือของ Mascot Branding นั่นเองนะครับหรือการผสมผสานนะครับระหว่างศาสตร์แห่งการออกแบบ Mascot และก็การสร้างแบรนด์เข้าด้วยกันนะครับในที่นี้นะครับเอ่อเราก็ ต้องทำให้ Mascot เนี่ยเป็นทูตแห่งการสื่อสารแบรนด์หรือว่า Brand Ambassador นะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นนะครับระหว่างแบรนด์และก็ผู้บริโภคให้ได้นะครับโดยมีจุดมุ่งหมายหลักก็คือการสร้างให้เกิดแบรนด์ loyalty นะครับหรือความภักดีต่อแบรนด์ในระยะยาวด้วยนะครับมาสคอตส่วนใหญ่นะครับก็จะถูกออกแบบให้มี character ของตัวการ์ตูนนะฮะ เป็นเรื่องของอาจจะเป็นตัวคนก็ได้หรือเป็นตัวสัตว์ก็ได้นะครับที่มีบุคลิกลักษณะหรือการแสดงออกที่เป็นเชิงบวกนะครับเชิง positive นะครับก็เรียกว่าต้องเน้นให้น่ามองดูแล้วน่ารักสดใสนะครับฉลาดนะครับร่าเริงนะครับโดยต้องสามารถ เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์หรือองค์กรและหน่วยงานนั้นได้นะครับ ทีนี้การเลือกออกแบบมาสคอตนะครับไม่ใช่เพียงแค่เป็นตัวการ์ตูนอะไรก็ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับถึงเรื่องของคูมามงนะครับก็จะเห็นว่า การสร้างเรื่องราวและลักษณะนิสัยเฉพาะตัวให้กับมาสคอตเนี่ยมันจะเพิ่มมิติของความน่าสนใจให้กับคาแรคเตอร์หรือมาสคอตได้มากขึ้นนะครับที่มาที่ไปนะครับมีเรื่องของ story เสริมเข้าไปนะครับอย่างเรื่องของลักษณะนิสัยเฉพาะตัวนะครับที่ทำให้มาสคอตมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาหรือการสร้างเพื่อนให้มันนะครับการสร้างครอบครัวให้กับมันนะครับก็จะทำให้มันเสมือนมีชีวิตจริงขึ้นมานะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่จะสอดแทรกมุมมองหรือวิสัยทัศน์ของแบรนด์หรือหน่วยงานหรือองค์กรนะครับ ใส่เข้าไปในตัวมาสคอตได้อย่างแนบเนียนเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนที่ควรรู้นะครับก่อนที่แบรนด์เนี่ยจะเริ่มออกแบบมาสคอตกันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังนะครับในการจะลองนำแนวทางนี้ไปใช้กันดูนะครับก็เรื่องแรกก็คือมาสคอตนะครับอ่ามันไม่ใช่แค่ตัวการ์ตูนนะครับแต่คือการสร้างมนุษย์คนหนึ่งนะครับโดยเริ่มตั้งแต่ ดี เอ็น เอ เลยนะครับ ขั้นแรกของการสร้างมาสคอตก็คือต้องเริ่มกันจากค้นหา ดี เอ็น เอ ให้เจอนะครับซึ่งก็คือตัวตนที่แท้จริงภายในของมาสคอตนะครับให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะเรื่องของ ดี เอ็น เอ เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งหลังจากนี้นะครับเรียกว่าจะเป็นการกำหนดรูปลักษณ์ภายนอกบุคลิกน้ำเสียงนะครับท่าทางการเดินต่างๆนะครับซึ่งก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอ้างอิงมาจากแบรนด์ ดี เอ็น เอ ขององค์กรด้วยนะครับ ขั้นตอนที่สองครับก็ต้องมีรูปลักษณ์ภายนอกที่คนอื่นเขาเข้าถึงได้ง่ายนะครับ appearance นะครับก็เรียกว่า น่ามองน่าดูนะครับเมื่อต้องออกแบบมาสคอตนะครับไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือว่าสิ่งของนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือมาสคอตตัวนั้นต้องมีรูปลักษณ์ที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้นะครับแล้วก็สะท้อนความเป็นแบรนด์ได้เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องที่สามนะครับก็ต้องใส่ story เข้าไปเรื่องราวภูมิหลังนะครับเรียกว่าหล่อหลอมพฤติกรรมนะครับมี background story นะครับเรื่องเป็นเรื่องที่เราต้องสร้างขึ้นมานะครับเรื่องภูมิหลังเนี่ยนะครับจะเป็นตัวขับเคลื่อนพฤติกรรมความคิดทัศนคตินะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่กำหนดเป้าหมายของการมีชีวิตอยู่ของมาสคอตตัวนี้นะครับก็ มาสคอตนี่ก็จำเป็นต้องมีเรื่องราวภูมิหลังนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความเข้าใจในในพฤติกรรมของมาสคอตตัวนี้แล้วก็เกิดการคล้อยตามนะครับแล้วก็เรียกว่ามีการ follow ติดตามเอาใจช่วยนะครับตลอดเส้นทางเหมือนกับว่ามาสคอตตัวนี้มันเป็นตัวละครในซีรีส์อะไรอย่างนั้นเลยนะฮะ ข้อที่สี่นะครับ ให้มาสคอตใช้ชีวิตเสมือนมนุษย์ก็ต้องสมมุติขึ้นมาเลยนะครับให้เหมือนกับว่ามันมีอยู่จริงนะครับแล้วก็ต้องเป็นผู้นำเทรนด์ด้วยเรียกว่าถ้ามีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยมาสคอตตัวนี้รู้หมด เป็นผู้นำทำได้หมดนะครับยิ่งมาสคอตมีความสามารถเสมือนจริงเหมือนมนุษย์เท่าไหร่นะครับก็ยิ่งเข้าถึงคนได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับก็ไม่ใช่แค่การนำมาสคอตมายืนแล้วก็ถ่ายรูปกับผู้คนเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วมันคือการสร้างให้มาสคอตเนี่ยมีชีวิตเหมือนจริงนะครับอาจจะมี มาสคอตอนาคตอาจจะมี Facebook ด้วยนะเล่น Instagram ด้วยนะครับมีการอัปเดตลงรูปภาพต่างๆของกิจกรรมมาสคอต ทุกๆวันนะครับเพื่อให้มีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับแล้วก็เกิดการติดตามของกลุ่มลูกค้ามากขึ้นด้วยนะครับก็เรียกว่าถ้าสร้างชีวิตจริงให้มาสคอตได้เนี่ยมาสคอตก็จะเหมือนกับเป็นมนุษย์จริงๆที่มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบขึ้นมานะครับ คุณผู้ฟังก็อย่าลืมนะครับว่าการปั้นมาสคอตให้เป็น brand ambassador นะครับก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะไม่ใช่แค่เป็นเพียงการออกแบบตัวการ์ตูนเท่านั้นนะครับแต่มันถือเป็นการลงทุนในระยะยาวนะครับที่ต้องอาศัยทั้งเรื่องของเวลานะครับความต่อเนื่องของการเล่าเรื่องนะฮะเราหยุดไม่ได้มาสคอตเนี่ยถ้ามันมีชีวิตขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องมีเรื่องราวของมันทุกวันนะฮะทุกเทศกาลนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราจุดกระแสติดแล้วแล้วก็ แน่นอนว่าลูกค้าก็จะ ติดตามเรานะครับแล้วเราก็จะสามารถใช้มาสคอตเนี่ยได้ตลอดไปนะครับสำหรับหลายๆแบรนด์เนี่ยก็จึงเป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับสำหรับการทำมาสคอต เรียกว่าบางทีธุรกิจเปลี่ยนมือไปแล้วนะฮะ เจ้าของเลิกทำไปแล้วแต่มาสคอตเนี่ยยังเป็นที่จดจำยังอยู่ได้อะเรียกว่ามาสคอตนี้มีอายุมากกว่ามากกว่าคนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เก่าแก่อย่างลองยกตัวอย่าง ยางรถยนต์มิชลินนะครับก็จะมีมาสคอตที่เป็น เหมือนตัวตัวยางนุ่มๆนะฮะที่เป็นตัวบวมๆนะครับ หรือว่าแบรนด์ของคอนเฟลกนะครับอาหารเช้าสำหรับเด็กนะครับก็จะมีแบรนด์เป็น ambassador เป็นพี่เสือนะฮะมาชวนกินอาหารเช้ากันนะครับ แบรนด์ช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะครับก็จะมี character ของตัวช็อกโกแลตที่หลากสีสันนะครับมีมือมีขาเดินได้นะครับ ตลอดจนวัฒนธรรมการเชียร์กีฬาอย่างเบสบอลนะครับก็จะมีมาสคอตนะครับประจำทีมนะครับเป็นเหมือนเชียร์ลีดเดอร์นะครับช่วยให้กำลังใจผู้เล่นนะครับแล้วก็นำเชียร์นะครับ แล้วก็ มาสคอตพวกนี้สามารถต่อยอด ไปเป็นสินค้าในลักษณะของพรีเมียมของฝากของชำร่วยนะครับทำ merchandise ต่อเนื่อง เพื่อจะส่งเสริมการขายธุรกิจนั้นๆได้อีกต่อไปด้วยนะครับสำหรับภาพ รวมของ Mascot Branding ในประเทศไทยนะครับกลับมาดูที่เมืองไทยกันบ้างก็ยังคงเป็นกลยุทธ์ที่ถูกเลือกมาใช้อย่างต่อเนื่องนะครับหลายๆธุรกิจก็นำมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งอุตสาหกรรมฝั่งคมนาคมนะครับค่ายโทรศัพท์ต่างๆอย่าง เอ ไอ เอส นะครับก็ประสบความสำเร็จอย่างมากกับการมีมาสคอตที่ชื่อว่าน้องอุ่นใจนะฮะ ปีที่ผ่านมาค่าย ดี แท็ก ก็มีการเปิดตัวมาสคอตใหม่นะครับ ฝั่งสถาบันการเงินธนาคารนะครับก็มีแม่มณีนะฮะของไทยพาณิชย์นะครับก็เป็นทำหน้าที่ให้บริการลูกค้านะครับ หรือน้องกล้วยกรุงศรีนะฮะที่ปรากฏการณ์ก็เพราะว่ามีการออกลวดลายเต้นไม่หยุดทุกครั้งนะครับในการออกงานอีเวนต์นะครับ หรือแม้แต่แบรนด์ที่เรารู้จักกันดีนะฮะมาสคอตที่มีชื่อดังอย่างบาร์บีกอนนะครับหลายๆคนคงรู้จักนะครับหรือถ้าเก่ากว่านั้นหน่อยก็เป็นตาวิเศษนะฮะไม่รู้เกิดทันกันหรือเปล่าตาวิเศษชวนน้องๆไม่ให้ทิ้งขยะนะครับหรืออย่างร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดชื่อดังแมคโดนัลล์นะครับตัวนี้ผมชอบมากก็มีตัวตลกคล้ายๆเป็นโบโซ่นะครับก็เรียกว่าเด็กๆก็ชอบกันบางทีไม่ใช่แค่กินอาหารละอยากได้ของที่ระลึกตัวโบโซ่ตัวนี้นะครับ ก็ ที่เล่ามาก็เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ เล็กๆน้อยๆที่ให้คุณผู้ฟังรู้กันว่า มาสคอต เนี่ยมันสามารถสร้างการจดจำนะครับ หรือ awareness ให้กับแบรนด์และธุรกิจต่างๆได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ หมดเวลาลงแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ สามารถติดตามประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ในเรื่องของงานออกแบบ เรื่องของนวัตกรรม และเรื่องของธุรกิจนะครับ ได้ในพอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้านะครับ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังได้ทาง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ มีทั้ง SoundCloud นะครับ Spotify นะครับ Anchor นะครับ Apple Podcast นะครับ แล้วก็ Google Podcast นะครับ แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมหม่อมหลวงภาสกรอาภากรต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ